ไฟถนนรุ่นใหม่ตัวใหญ่เสียเหลือเกิน SLT 68 ขนาด 300 วัตต์ ให้ LED มาถึง 300 กว่าเม็ด แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 30 วัตต์ ขาเหล็กชุดน็อตฝาประกบในกล่องรีโมทมีให้ครบ และรุ่นนี้น้ำหนักเบาติดตั้งขึ้นเสาคนเดียวเอาไปเลย และนี่คือกล่องเวลาที่พี่สั่งซื้อจะได้ห่อบับเบิ้ลมา 3-4 ชั้นนะครับ อาจจะเห็นขายตามห้างแต่ราคาแพงกว่าใน TikTok เกือบ 1,000 บาท อุปกรณ์ในกล่องให้ครบเลย หิ้วไปมาไปสวนไปนาไปไร่ได้ทันที นอกจากจะตัวใหญ่แสงดีน้ำหนักเบา และตัวนี้ยังสามารถแกะตัวโคมได้นะครับ ใช้งานไป 3-4 ปีข้างหน้าแบตเตอรี่เสื่อมเสียตามกาลเวลา คุณพี่สามารถแกะโคมเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้เลย สกรูน็อตเพียงแค่ 8 ตัวแกะง่ายๆแบบนี้ ใช้งานไป 3-4 ปีข้างหน้า สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ ไม่ต้องจ้างช่าง ใช้ได้ต่อยาวๆ ใส่เพิ่มสัก 40,000 ก็ได้นะ เปิดปิดอัตโนมัติ ค่ำมาเปิดเอง เช้ามาดับแสงเอง ไม่ต้องเดินสายไฟ ไม่ต้องจ้างช่าง ใช้งานยาวๆ 3-5 ปีไปเลย เอาเป็นว่าถ้าพี่อยากได้ความสว่างโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ อยากได้ความปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องจ้างช่างนะครับ แนะนำตัวนี้เลย พิกัดตะกร้ามุมล่างซ้ายมือ มีโปรโมชั่นของแถมด้วยนะ